พูดจะไกลชา ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้นะเรา จะพาทุกคนมาทำขนมปากนะคะ เป็นขนมของคนกะเหรี่ยงนะ ก็คือจะมีงานบวชเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยจะทำขนมปากเพื่อใช้ไป เพื่อใช้ในงานบวชนี้ เรามาดูกันค่ะว่าเขาทำยังไงกันบ้าง โอ้บักเกยทำเลยเหรอเนี่ย อันนี้นะคะจะเป็นแป้งข้าวเหนียวที่จะใช้ ทำ เดี๋ยวเขาจะใส่น้ำ
แม่ครูข้องตัวเองเออเออบนเออบน
อืม นี่ก็จะเป็นการนวดแป้งนะคะ ให้มันก่อตัวรวมกัน อืม แล้วเราก็จะไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนแรก นี่นะคะก็ ทำให้เป็นกลมๆแบบนี้เขาจะเอาไปต้มในในหม้อนั่นนะคะ ตรงนี้นะคะ เขากำลังทำเอ่อใส่น้ำตาลน้ำตาลปี๊บเอ้ยแล้วไม่แบน้ำอ้อย แล้วก็ เนื้อมะพร้าวนะคะกำลังคนๆเคี่ยวๆอยู่ เป็นเนื้อในที่จะใส่ขนมปากอันน้องอังเวเกิงมั้งอ๋อแม่เกิงกำลังทำข้าวคั่วนะเขาเรียกว่าอังเวเกิงนะคะ นี่ คั่วข้าวก่อนคั่วข้าวก่อนเพื่อจะทำข้าวคั่วหมู เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นแกงประจำของคนกะเหรี่ยงนะคะ มีซักเกิงแล้วก็คุณนปะนะคะ ที่จะใช้ในงานนี่ <laughs> อ่ะ เออจะแยกให้บะแก ค่ะทุกคนก็ เมื่อกี้ที่ได้ถ่ายไปให้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการทำขนมปากนะคะ ก็จะมีการนวดแป้ง แล้วก็จะมีการทำแป้งให้มันเป็นกลมๆแบบนี้เพื่อ เอาแป้งเนี่ยไปต้มนะคะนี่ ต้มในหม้อนี้นะ มันจะได้ กวนได้สะดวกนะคะ แล้วก็ ทำ เขาเรียกว่าเอ่อส่วนผสมจะมีน้ำอ้อยกับ น้ำเอ้ยไม่ใช่น้ำอ้อยแล้วก็เนื้อมะพร้าวนะคะ ที่เรากวนให้ดูตอนนี้ ก็จะเป็นส่วนของขนมปากนะคะ แล้วก็ ที่เห็นที่เราคั่วไปเมื่อกี้นะคะนี่ อันนี้ข้าวคั่วนะคะ เขาจะทำในตอนเช้าเป็นข้าวคั่วหมู เป็นแกงเป็นแกงสะเกิงสะเกิงฮองโกะสะเกิงนะคะ เริ่มแบบ เห็น เห็นส่วนผสมว่าน้ำอ้อยเริ่มละลายแล้ว นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เวลา เนี่ย นางออกก็ เดส
แค่ไม่อรู้ข้อละเด้อ
เออเออ เยอะ
คือแบบนี้
ยี่ อันนี้นะคะ น้ำรอรอเดือดรอเดือดจะได้ใส่แป้งที่ เดือดพอได้ไหม จะได้ใส่แป้งที่แบบเขาปั้นเป็นกลมๆไว้เด็ดลงไป ปูได้แบ้มอ
โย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  ขนาดจะต้มแป้งไม่ได้
อ่านี่นะคะนี่ อันนี้ปั้นเสร็จแล้วนี่ที่เราบอกไงพอปั้นเสร็จก็จะเอาไปใส่ใน ใส่ในนู่นใส่ในน้ำที่เดือดนะคะน้ำที่ต้มไว้นี่เลย แป้งขนมปัง อันนี้นะคะเขากำลังจะใส่ แป้งลงไป นี่ที่ที่ปั้นไว้นะเอาใส่ต้มเอาไปต้ม รู้จักไก่ชะ
แป้งก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งขึ้นมา
อันนี้นะคะเป็นแป้งที่เราต้มเสร็จแล้ว อันนี้ จะลองชิมนะคะ นี่นี่นี่ อร่อย นี่นะที่เราเคี่ยวกันเมื่อกี้เขาบอกว่าเคี่ยวประมาณสองชั่วโมง ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ไฟแรงไม่ได้เดี๋ยวมันจะไหม้ ต้องเคี่ยวไปแบบนี้สองชั่วโมง โอ เอ็ม จี ใส่ใส่ ใส่น้ำผึ้งลง จะได้หวาน อันนี้พุงพุง ปู่เรานะ โอ้ลมแรงมาก อากาศดีมาก บอกตรงตอนนี้ก็ยัง เคี่ยวยังไม่เสร็จ อันนี้พ่อเราหรอ <laughs> อันนี้เขาใส่แป้งแล้วนะคะ อันนี้คือใส่แป้งแล้วนะคะ ก็คือต้องกวนกันสี่คนนะ เพราะว่าแป้งมันมันเหนียวแล้วมันหนักแล้วมันต้องมันกวนยาก โอ้อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ว้าว นี่ กำลัง แจกจ่ายขนมนะคะ แบ่งขนมกิน เบิ้ง <laughs> จะชิมสิจ๊ะ นี่ อันนี้นะคะนี่ อันนี้เสร็จแล้ว เราก็เลยเอามาชิมนิดนึง แต่อันนี้สีมันเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาบอกว่า น้ำเอ่อน้ำอ้อยมันสีไม่เข้ม มันก็เลยได้แบบนี้ อืม โอ้ยร้อน อือหือ อืม อร่อย เหนียวนุ่ม
อันนี้เป็นหม้อที่สองนะคะ
อันนี้เขาบอกว่า คนไหนแรงเยอะๆมาช่วยมาช่วยเคี่ยวแล้วมาช่วยคนหน่อย มันเหนียวมากเลยนะคะ อันนี้มันเป็น นี่อันนี้จะสีเข้มกว่าที่ เรากินไปเมื่อกี้ สู้ๆครับทุกคน ที่ที่ทุกคนเห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นการวิธีการทำขนมปากนะคะ ขนมปากก็ขนมของคนกะเหรี่ยงนะคะ ก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ แต่ปกติสีมันจะเข้มกว่านี้นะคะ อันนี้เขาบอกน้ำอ้อยเนาะ เนื่องจากน้ำอ้อยสีมันไม่เข้ม มันก็เลยเป็นสีแบบนี้นะ และนี่ก็จะเป็นขนมปากของ คนกะเหรี่ยงนะคะ ที่เราทำกัน อันนี้เป็นแกงข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วหมู
โอ้ยทำไมเล่นอ่ะเคยเราดูกับพี่
กินข้าวค่ะกินข้าว อันนี้ทำเสร็จแล้วข้าวคั่ว อันนี้นะคะ ข้าวคั่วหมู อืม อร่อย
แอนได้แอนดอแอนได้แอนดอ
อีกคำอีกคำ ก่อนจากกันไป นี่นะคะก็เป็นคลิปที่ ยาวนานเหมือนกันนะเอาจริง เพราะว่าเรากว่าเราจะเคี่ยว น้ำอ้อยกับมะพร้าวเนี่ยก็ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงเลยนานมาก แล้วก็ได้มาเป็นขนมปากนะคะ ขนมของคนกะเหรี่ยงนั่นเอง ก็นี่ก็จะเป็นการทำขนมของคนกะเหรี่ยงที่เอามาให้ทุกคนดูกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ อยากบอกว่าอร่อย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย